สรุปผลกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม กศน.อำเภอท่าใหม่ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอท่าใหม่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอท่าใหม่เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา กศน.อำเภอท่าใหม่ได้จัดโครงการติวเข้มการทดสอบระดับชาติ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนสอบ กศน.อำเภอท่าใหม่ได้จัดการสอบ เอ็นเน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับนักศึกษา กศน.อำเภอท่าใหม่ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงสร้างค่ายทักษะชีวิต กศน.อำเภอท่าใหม่ขับขี่ปลอดภัยรู้วินัยจราจร